มาตามเวลาเป๊ะเลยนะฮะขึ้นลงจาขบวนรถรถเดินสองข้างทานข้เรียบร้อยก่อนี่้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดที่สานีบ้านโทางขลารที่สองขณะนี้ป็นขบวนรถเดือดที่เตขั้นาลขบวนที่สามต้นทางสถานีกลางคื วัุกรทางสถานีชุมทางขัดแยงขบนรถเ่ยเพื่อออกจากสถานบ้านโป่งันแล้วไดยิบยกจาผู้โดยสารที่สถานีแรกทุกจุดสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินสานีสองปัน้ามสองขาสถานีบ้านโปการการลดจัที่ทางขอขอบคุณผู้โดยสาทก่านที่ใช้บริการการรถไฟจังหดทางขอให้ผู้โนย 你好，中通。